สวัสดียายสุด
ครับโอ้ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ รู้ไหมลูกว่าแม่คือใคร
แม่สุด
แม่ไม่ใช่แม่เป็นไม่ใช่เป็นผีเป็นคนนะแม่เป็นปวก แม่จอมปลวก พวกลูกนี่เนี่ยไปทำร้ายแม่แล้วก็ทำวิธีกัน
ผมไม่ได้คนทำเด้อ
มีคนเดียวที่แม่ไม่ได้ลงโทษ
ผมไม่ได้ทำนะ
ไอ้ดำไอ้ดำสองดำแล้วก็ล่างนี่คนทำ ผลที่สุดแม่ก็ลงมาอยู่กับล่างเนาะ คนรับทุกข์เขาไว้จะเอาอีกคนนั้นก็มันไม่รู้เรื่อง สงสารมันเลยต้องมาอยู่กับคนนี้ ไม่มีที่อยู่ ทำแม่แล้วให้ไปอยู่บนศาล เอาก้อนของแม่ไปไว้บนศาลแม่จะปีนขึ้นไปยังไง อยู่ศาลอยู่ใกล้กันใครก็บอกให้แม่เอา ไปไว้ใกล้กัน
วันนั้นผมจะเอาลงให้แล้วก็แม่ให้เอาลงเนาะ
อยู่ไม่นานแล้วคนนั้นน่ะ เชื่อเถอะ เดี๋ยวก็เสีย เห็นไหมลูกที่บนศาลนะลูกศาลเตี้ยๆเอาขึ้นไปไว้ทำไม
ไม่รู้เขาแล้ว มันคนละคูกันเนาะ
นี่เนี่ยลูกที่แม่ร้อนว่าแม่หายไปพักใช่ไหม ถึงมาเนี่ย นี่แล้วก็ไปขุดกันซะนะ
เอาลงแล้วเอาไปไว้ตรงไหนอ่ะ บอกได้ไหม
เดี๋ยวไปทำที่โน่นนะแม่จะบอกวิธี เอาไอ้ดำก็ไอ้ตัวนั้นตัวขุดไปด้วยนะสองคน
ไอ้ดำสองดำอ่ะ
ไอ้ดำสองดำ
ไอ้ดำอ้วนกับไอ้ดำสูงอ่ะ
แล้วก็ต้องเอาร่างนี้ไปด้วยร่างนี้คนทำ
มันคนโกดน่ะ
คนเชิญขึ้น
ผมไม่คนไปทำพิธี ผมไม่ได้ทำพิธีใคร ผมได้จะไปขอหวยขออะไรเฉยๆวะนะ
เอาเดี๋ยวแม่จะให้เอาอีกกี่งวดเนาะ
โอ้ยาวไปเลยมันจะต้องทิ้งว่าหรอก้
โอ เดี๋ยวเขาก็จะ ล่ำแม่ตายซะมั่งเนี่ย
ปวดลูกปวดหลานไปเรื่อยๆแม่
เขาก็จะไม่ให้แม่กินหมากกินโพทีเนี่ย
ก็เนี่ยมี
ให้กิน
เดี๋ยวถ้า
ที่นี่มี
ให้กิน
ผิดแล้วเขาก็ โอ
ให้กินจะให้กินเดี๋ยว
้
FC ส่งค่าหมากค่าโพมาให้แม่ด้วยเด้อ
ผิดมั่งถูกมั่งผิดมั่งอย่าว่าแม่นะนะ
จ้า จ้าไม่ว่าจ้า
แม่ไม่ใช่เป็นคนเป็นผี
ไปลำต้นไม้ก่อนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ห่วงเข้าห่วงน้ำ
แม่เป็นแม่ปวก
จ้า
หรอก
มันไม่ใช่
ลูกสาวคนนี้คนไปเอา
มัน รถตีไม่ทัน
ที่ท่านนั่นน่ะ
แม่ขุด เอาเดี๋ยวแม่จะให้ไว้ลูก วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ
วันนี้วันที่18
18 เดือนอะไรเนาะลูก
เดือนหกนี่แหละครับ
เดือน6 /68 มาแล้วนะคะท่านผู้ชมที่รอ เพื่อนบ้านแม่สุดนะจ๊ะแม่สุดมาแล้ว วันนี้เป็นวันพระด้วย แม่สุดมาวันพระพอดีเลย
เดี๋ยวให้แม่มองดูอีกทีนะ ร่างของเด็กน้อยเนี่ยนะ เด็กน้อยมาเขียนให้ยังของไอ้น้อยอ่ะ
ไม่เขียนไม่เขียน บอกอย่างเดียว
ไอ้น้อยไม่ให้แม่ให้นะร่างนี่นะ ไอ้น้อยจะให้เองลูกนะเดี๋ยวแม่จะเขียนให้ของน้อยลูกเนาะ
ใช่
ให้แม่เขียนไหมลูก
แม่จะเขียนลงใช่ไหม
ลงให้ลูก
เอาเขียนลงก็ได้
คุยกันแล้วนะตอนนี้อยู่วัดลูก โอ้ไม่ต้องเขียนน้อยลูกเนาะเขาก็ไม่รู้อย่างน้อลูก น้อยล่างลูกเนาะ
ล่าง
ล่างลูก
เพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชมเพื่อนบ้าน สองตัวข้างล่างน้องน้อย ของน้องน้อยนะคะท่านผู้ชม
27ลดมาแต้มหนึ่งนะ รู้ไหมลูก
ยาวๆนะ
26
แค่นี้ลูก
27 26
ตัวกันลูกเนี่ยลูก
เน้น27กัน26เพื่อนบ้านของน้องน้อย
แม่จะให้บนหางเดียวลูก
ตอนนี้ข้างบนเป็นของแม่สุดนะคะ นี่แหละ ในตัวของแม่สุด264
แค่นี้ลูก นี่เด้อของแม่ลูก โอ้ ซื้อให้ดีนะลูกนะ นี่ลูก ไม่ได้เขียนลาวลูกเนาะเดี๋ยวแม่เขียนให้ก่อนลูก โอ้โหเนาะ รู้ไหมลูกเนี่ย
รู้เขารู้อยู่วันที่เขาก็รู้อยู่แล้ว
เนี่ยลูก นี่ลูกเนอะแม่ให้ลูกๆหลานๆลูก264ลูก นี่น้องน้อยลูกนะของน้อยลูก ให้27ตัวกัน26ลูก ตัวกงลูก27ลูก ของแม่2664ลูกนะซื้อให้ดีลูก จะซื้อ24ก็ได้ลูก หรือ64หรือ26เนี่ยลูกนะ
จ้า
26 24 64นะครับ
นี่ไม่ได้หวย ถ้าจะมาเบิ้ลกับเบิ้ล44นะลูก
เบิ้ล44นะคะ เบิ้ล
ถ้าเบิ้ลจะเบิ้ลกับเบิ้ล44ลูกนะ แม่ให้แค่นี้ลูกหางเดียวเนี่ยลูกตัดเอาลูกนะ
จ้า คุณผู้ชมตัดเอาเด้อข้างบน264
นี่ลูก
26 24 64เด้อจ้า ส่วนข้างล่าง27แล้วก็26 27เน้น26ตัวกัน
นี่ของน้องน้อยลูกของไอ้น้อยลูกนะไปกับแม่ลูกไปดูหวยไทยลูก
จ้า
เดี๋ยวมันก็มาให้หวยไทยแล้วลูกมันเห็นแล้ว บนหางล่างหางเที่ยวนี้มาให้หางเดียวเลยลูกอย่างละตัวลูก มันจะมาวันไหนเนาะแม่ก็ไม่รู้ลูกนะ แต่แม่ไม่รักลูกนะเนี่ย
หลักตัวไหนอีกแก
แม่รัก74ลูก แต่ที่เขาทำกันไว้ที่แม่ไปดูมาลูก ถ้าเป็น274อย่างเงี้ยสวยเลยลูกเนาะ
ครับ
ทีนี้มันเป็น6ของเขาลูก